ที่เท่าไหร่ครับ
บ้านเลขที่ 22/18 ถนนคงคาอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ
ครับเป็นไงครับเมื่อเช้าได้ข่าวว่าแมวคลอด
เห็น ลนปวดท้องหาที่จะคลอดอยู่ค่ะ
แล้วทีนี้คลอดมากี่ตัว
ได้4 ตัวแล้วค่ะ พร้อ
ฮะ
มรกเลย
บ้องลก
ไปรกด้วย
อันนี้บ้านที่เท่าไหร่ครับที่นี่
22/18 ตรงนี้เลยค่ะ
อืม
ใครอยาก
อืม
มีโชคก็ตรงนี้เลยค่ะ
อืม
นี่บ้านเลขที่
ครับ ครับผม
ตรงไหน
คือลูกแมวนะครับวันนี้แมวได้เกิดลูกที่บ้านนะฮะคลอดมา4 ตัว นะครับผมน้องป้ายครับแม่
ตรงไหน
อยู่กี่วันแล้วเนี่ย
ประมาณ 2-3 วันได้ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ได้คลอดมี
วันนี้คลอดเลยวันนี้วันที่ 14
อืม
วันที่ 14 มีนา